สวัสดีครับน้องๆ ห่างหายไปสักพักหนึ่งครับคุณพ่อป่วยเข้าโรงพยาบาลนะครับผ่าตัดหัวเข่า ตอนนี้เสร็จแล้วก็มาอัปเดตการทำงานกันบูมเมอแรงกันต่อเลยนะครับวันนี้เป็นสีลายธงอเมริกานะครับ ลูกค้าที่อยากได้ตัวระยะไกลความหนา2มิลนะครับโอเคนี่ ลายธงอเมริกันนะครับความหนา2มิลนะครับยังไม่ได้ทำด้านหลังนะ วันนี้ทำด้านหน้าก่อนนะครับ ระยะไกลจะมีด้วยกัน2ตัวนะครับ ธงอเมริกันนะครับความหนา2มิลระยะไกลนะครับ ทักแชทกันมาได้เลยนะครับท่านที่จองไว้นะครับเดี๋ยวเผื่อผมลืมนะมาต่อกันในรุ่นของ1มิลเทรนเนอร์นะครับระยะกลางนะครับสีสันก็ไม่แพ้2มิลตัวเมื่อกี้ระยะไกลเลยนะครับ รุ่นนี้เดี๋ยวตั้งชื่อว่ากันดั้มละกันเพราะลายมันเหมือนลายการ์ตูนในหุ่นยนต์กันดั้มนะครับ เพิ่งเคลือบเงาเสร็จนะ นี่ครับ คุณภาพพรีเมียมนะครับ แต่ราคาย่อมเยานะครับ เคลือบเงาเพิ่งแห้งนะครับ เดี๋ยวเหลือสลัดสีด้านหลังทำเอกลักษณ์ประจำตัวนะครับ คาดว่า2วันนะครับก็จะได้เสร็จและรีวิวกันนะครับขั้นตอนมันเยอะนิดนึงการทำสีแบบใหม่นะครับ ฝากติดตามด้วยครับขอบคุณครับ